ต้นทุนไม่ได้มาจากเรื่องเงินอย่างเดียวนะชีวิตเราต้นทุนมันมาจากโอกาสเพื่อนฝูง connection คือนี่เป็นต้นทุนหมดแต่ หลายครั้งคนไทยก็ที่ไปไม่ไกลเพราะว่าผู้ชายไทยกลัวเมีย คนรวยๆเครดิตดีๆงานดีๆแม่งฟรีดาวน์ ไอ้เหี้ยคนจนๆ กำลังจะไปได้สวยกำลังจะไปได้ดี มึงไปให้เขาดาวน์100,000ก็จบกันไม่มีเงินไปทำทุน คือโลกของประเทศไทยต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันให้เปรียบคนรวยนะครับให้เปรียบคนที่มีโอกาสมากกว่าเราคนที่จนคนที่ไม่มีโอกาสโดนย่ำอยู่อย่างนั้นนะอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโลกเป็นแบบนี้
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงมุมมองการใช้ชีวิตของผู้ชายอัมพวาเท่านั้น อาจมีคำพูดที่ดูหยาบคายและแสลงใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สมมติว่ารถคันหนึ่ง180,000เนี่ยถ้ามึงจัดฟรีดาวน์เนี่ยกูว่าผ่อนเดือนนึงน่าจะ 2,000 เฮีย 2,000 มึงได้รถไปต่อยอดแบบทำอะไรแล้วแต่แม่งไฟแนนซ์ไม่ให้ไงเขาบอกรถเก่าเดี๋ยวไปมึงก็พังแล้วดูมึงทรงมึงดูจนอ่ะ เดี๋ยวมึงจะผ่อนไม่ไหวอ่ะดาว 50% รถ 200,000 ดาว 100,000ไอ้เฮียกูคนจนมึงให้ดาว 100,000 เจ็ดแม่สมมติคนรวยซื้อรถมือสองคันละ 500,000 มึงฟรีดาวโอ้โห คือคนรวยมันยิ่งรวยต่อไปคนที่ทำงานดีมีเกียรติมียศมีศักดิ์อะไรในสังคมเขาดูโพยดูรายละเอียดดู statement เนี่ยเขาก็ให้ เพราะฉะนั้นมัน สิ่งที่คนจนทำได้ก็คือส่งลูกให้เรียนสูงๆพอมันไปมี statement มีงานดีๆมันก็จะกู้หนี้ยืมสินได้ก็จะเปิดโอกาสให้ลืมตาอ้าปากนะใครที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทำไว้มันไม่ค่อยดี ทรงไม่ดีก็ต้องส่งลูกให้มันเรียนดีๆหน่อย 80-90% ของญาติพี่น้องในประเทศไทยนะไม่ช่วยเหลือกัน จริงป่ะ จริงอะ มึงมีญาติ10 คน กับมีเพื่อน10 คน มึงคิดว่ามึงไปยืมเงินใครได้ ร้อยทั้งร้อยเพื่อน เพราะมึงรู้ว่าญาติไม่ให้ นะเพราะมึงรู้ว่าเดี๋ยวญาติจะดูถูก นึกออกปะ แต่ถ้าพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้องคลานตามกันมาในอีกเรื่องหนึ่งพอจะยืมเงินได้แต่ผมเปรียบให้ฟังคุณมีเพื่อน1 คนกับญาติ1 คนเนี่ย ญาติไม่ได้เรื่องหรอกไม่ได้ยืมตังค์กันหรอกแต่ถ้าพี่น้องได้ยืมตังค์ถ้าเพื่อนเนี่ยได้แน่นอนเพราะนั้นเวลาเราส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆอะไรดีๆมันเป็นที่ connection เป็นการติดต่อประสานงานที่เป็นอัตโนมัติ automatic มันไปเรียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันอะไรสนิทกัน บ้านมันอาจจะไม่ได้รวยแต่บ้านมันอาจจะมีโอกาสมีเงื่อนไขอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับบ้านเรานึกออกอ่ะสมมุติเรา เราต้องการพื้นที่กว้างๆหน้าบ้านแต่บ้านเราไม่มีบ้านมันมีแต่พอเป็นเพื่อนกันเราก็สามารถเอาผลิตภัณฑ์หรืออะไรเราที่เราจะต้องไปใช้ตากแดดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นต้นทุนไม่ได้มาจากเรื่องเงินอย่างเดียวนะชีวิตเราต้นทุนมันมาจากโอกาสเพื่อนฝูง connection คือนี่เป็นต้นทุนหมดแต่ หลายครั้งคนไทยก็ที่ไปไม่ไกลเพราะว่าผู้ชายไทยกลัวเมีย พอกลัวเมียเสร็จ เรียนก็ไม่ได้เรียนที่ดีไม่ได้เจอเพื่อนที่ดีพอจะออกไปกินเหล้าสังสรรค์เพื่อได้สังคมแบบอีกแบบหนึ่งที่ดีแต่ว่าแบบไม่ดีก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ก็ผมเชื่อว่าจะดีเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะไปแล้วมันก็ต้องไปที่ที่ดีหรือที่ที่เราชอบแต่ส่วนใหญ่เมียจะไม่ชอบเมียจะไม่ให้ไป ก็จะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่พรวดอ่ะเพราะว่ามันโดนสกัดหลายอย่างนะสังคมเราลำบาก ผมบอกเลยลำบากหนึ่งก็คือความรวยจนมันมีความเหลื่อมล้ำแต่คนไม่กล้าพูดสองก็คือกลัวเมียเมียไม่ให้ออกไปไหนไม่เจอผู้คนไม่มี connection ก็ลำบาก